ช่วงนี้เรามาติดตามความคืบหน้าการไต่สวนพยานฝ่ายผู้ร้องของศาลรัฐธรรมนูญกรณีคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ โดยพยานคนที่ 2 ของฝ่ายผู้ร้องยืนยันค่ะว่าการแก้ไขมาตรา 291 ในครั้งนี้ผิดตั้งแต่เริ่มต้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะไปติดตามจากคุณภักวิภาพรหมเลิศรายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ เชิญค่ะคุณภักวิภา
ขอบคุณมากค่ะคุณสุทธิพรคะหลังจากที่พลเอกสมเจตบุญถนอมนะคะพยานปากแรกของฝ่ายผู้ร้องนั้นได้ขึ้นเบิกความต่อศาลเป็นคนแรกแล้วนะคะคนที่สองค่ะก็คือนายเดชอุดมไกรฤทธิ์สวสรรหาซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร้องเช่นเดียวกันนะคะก่อนที่ศาลนั้นจะมีการสั่งพักการไต่สวนในช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมาค่ะ นายเดชอุดมไกรฤทธิ์หนึ่งในฝ่ายผู้ร้องกลุ่มสวสรรหาได้เบิกความต่อศาลว่ายังคงกังวลว่าร่างรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นโดยสสรนั้นจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองแม้ว่าประธานรัฐสภานั้นจะเปิดให้มีกลุ่มข้าราชการคณบดีคณะนิติศาสตร์สมัครใจเข้ามาเป็นคนกลางในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญนะคะก่อนที่จะมีการลงประชามติก็ตามเนื่องจากนายเดชอุดมเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นขัดมาตรา 291 ที่ให้อำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นของรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและก็ประชาชนที่เข้าชื่อกัน 50,000 รายชื่อนะคะดังนั้นการตั้งสสรจึงผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นค่ะอย่างไรก็ตามนายวัฒนาเส้งไพเราะทีมกฎหมายของนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาซึ่งเป็นฝ่ายของผู้ถูกร้องนะคะก็ยืนยันว่านายสมศักดิ์นั้นได้พยายามหาทางออกโดยยืนยันว่าหากมาตรการใดที่ทำแล้วทำให้นายเดชอุดมรู้สึกคลายความกังวลประธานรัฐสภาก็พร้อมที่จะทำตามเราไปฟังเสียงการโต้ตอบซักค้านกันระหว่างนายอุดมเดชและนายวัฒนากันค่ะ
นั่นนะฮะประเด็นเรื่องความกังวลเนี่ยมันประเด็นผมว่ามันเป็นประเด็นรองครับท่าน ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขณะนี้ก็คือว่า ทำไมถึงมีการตั้งสสร เพราะว่าในมาตรา 291 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับ ขออนุญาตประธานกราบเรียนต่อไปเนี่ยถ้าเทียบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ซึ่งตอนที่ผมเป็นกรรมาธิการยกร่าง เราได้แปลยติในวรรคแรกของมาตรา 313 เดิม ของรัฐธรรมนูญปี 240 ที่บอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะกระทำได้ก็แต่โดยหลักเกณฑ์และวิธีการดังต่อไปนี้ คำที่เราแปลยติกันในวันนั้นก็คือว่าเป็นมาเป็น 291 เนี่ยนะครับการแก้ไขและเพิ่มจำนวนให้กระทำตามหลักเกณฑ์และวิธีการดังต่อไปนี้คำว่าให้เนี่ยครับผมเชื่อว่าเพื่อนนักกฎหมายก็รู้ว่ามันบังคับก็ต้องทำตามนี้ นะครับแล้วเราก็พูดกันถึงว่าจะตั้งสสรได้เหรอ นี่เป็นประเด็นสำคัญครับเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย ต้องให้รัฐสภาทำคนเดียว ผมมีความเห็นว่าท่านไปตั้งสสรเนี่ยท่านมอบอำนาจตั้งสสรไปเนี่ยท่านไปทำได้ยังไง
ถึงขนาดบอกว่ามันจะไปลบล้าง สองเงื่อนไขที่เป็นลักษณะต้องห้าม นะครับที่จริงเราควรพิจารณาข้อเท็จจริงปรับข้อกฎหมายและบอกผิดถูกด้วยซ้ำแต่เมื่อคำร้องส่วนใหญ่เป็นความกังวล และอภิปรายกันมากเลยและท่านประธานเองก็บอกว่ามันก็ใช่ความคิดของเขาก็กังวลได้เหมือนกัน ฉะนั้นเพราะไม่มีกระบวนการตรวจสอบอีกรอบเพราะส่งกกต.กต.ประชามติออกหัวออกก้อยเลยอันนี้เห็นด้วย แต่เมื่อสสร ไม่ใช่โทษ เมื่อเพื่อนสมาชิกร่างขึ้นมาแล้ว ในสภาร่างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีตรงนี้อยู่และยังไม่ได้การแก้ไขสุดท้ายวาระสองมันผ่านจะลงวาระสามแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว มันก็ต้องถามว่าความกังวลที่มาร้องเนี่ย จึงสอบถามท่าน ถ้าท่านเสนอและท่านหมดความกังวลท่านประธานยืนยันครับท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ช่างผมยืนยันตรงนี้ว่าท่านประธานจะไม่ใช้ดุลพินิจครับ จะให้คณะกรรมการชุดนั้นแหละครับและถ้าท่านบอกว่าเป็นใครเสนอมาอยากเป็นนักการเมืองและหายกังวลท่านจะทำตามนั้นครับ
หลังจากที่พยาน2คนแรกได้เบิกความต่อศาลไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะศาลก็ได้มีการสั่งพักกลางวันค่ะแล้วก็กลับมาไต่สวนอีกครั้งนะคะในเวลา 13:30 น.ค่ะแต่ว่าจนถึงขณะนี้นะคะการไต่สวนก็ยังไม่เริ่มต้นขึ้นค่ะแต่ถ้าเรียงตามลำดับแล้วนะคะพยานคนต่อไปที่จะขึ้นเบิกความเป็นคนที่3ก็คือนายวิรัต กัลยาศิริจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็ตามด้วยนายสุรพลนิติไกรพจน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณภัควิภาค่ะ